สวัสดีครับ คนคนเดียวทำให้สถานสะเทือนไปทั่วโลกก็คือท่านทักษิณชินวัตร ที่ติดคุกแล้วยังถูกทำลาย ยังถูกบดขยี้ ยังสิเอาให้ตายครับ มันทำให้ คะแนนสงสารมันหลายครับ ที่ผมบอกว่าคนเสื้อแดงตอนนี้เขาซักเสื้อซักผ้าไว้หมดแล้ว เสื้อแดงที่เขาเก็บไว้ในตู้แต่เก่าเนี่ย เขาบ่ได้มาเดินขบวนครับ เขาซักเสื้อแดงไว้ รีดไว้ เก็บไว้ เพราะว่าเขาสิออกมาเมื่อมื้อมีการเลือกตั้งครับ คนเสื้อแดงเป็นคนรักความยุติธรรมครับ ยิ่งเห็นท่านนายกทักษิณถูกทำลาย ถูกทำลาย ต่อกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง หรือนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม ยิ่งทำให้ใจของประชาชนนี่มันฮึกเหิม ที่เห็นคนที่เจ้าของฮักถูกทำลาย เพราะฉะนั้น เสื้อแดงทั้งหมดที่เขาซักไว้ เขาเก็บไว้ เขาจะออกมาใส่มื้อเลือกตั้งครับ คะแนน ได้ เท่าไหร่ก็สิเพิ่มมาเท่านั้นครับ เพราะคะแนนสงสารมันหลายครับ จาก 10 ล้านก็สิเป็น 12 ล้าน 15 ล้าน 18 ล้าน 20 ล้านครับ ถ้าฟังเบิ่งครับ คนไทยเฮา รักความยุติธรรม เขาเบิ่งรู้ดูออกครับ ว่าถืกกลั่นแกล้งแบบใด ยิ่งแล้วคนภาคอีสานของภาคผู้ผมนี่ครับ ยิ่งเกิดความสงสารครับ เพราะท่านทำความดีมาหลายครับ ท่านทำความดีทุกอย่างให้กับรากหญ้า บ่ว่า 30 บาทรักษาทุกโรค มาสมัยนายกยิ่งลักษณ์ก็จำนำข้าว ครับ กองทุนหมู่บ้าน ใช้หนี้ IMF พักหนี้เกษตรกร และโอท็อป ทำให้พี่น้องประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ครับ รถไฟฟ้า 20 บาท หวยเกษียณ ทุกอย่าง มีคุณูปการกับพี่น้อง เคยตายนำถนนหนทาง เคยบ่มีเงินรักษา พ่อแม่บ้านนอกบ้านนาครับ อยู่ห้องอนาถา ก็ได้รับ สิทธิ์เท่ากับคนรวยครับ รักษาอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ชั้น 4 ชั้น 5 อยู่นำกันหมดครับ คนรวยคนจน บัตร 30 บาท นี่แหละทำให้ คนยิ่งสงสารท่านนายกทักษิณครับ นี่แหละครับ เฮ็ดไปเท่าไหร่เขายังยิ่งสงสารครับ เฮ็ดเลยครับ เอาเลยครับ เอา บ่ต้องให้ท่านออกมาหรอก บ่เกินปีหนึ่งท่านก็ได้ออกคือเก่า ท่านอยู่เมืองนอกมา 17 18 ปี เลือกตั้งก็บ่เคยแพ้ ตอนนี้พวกคุณมาเฮ็ดจังซี่ มาเฮ็ดเหยียบย่ำจิตใจของคนเสื้อแดง จิตใจของพี่น้องประชาชน ความยุติธรรมมันบ่มี ความสามัคคีมันจึงบ่ได้เกิด เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าซื้อบ้านใหญ่บ้านน้อยมาหลายๆ คิดว่าสิชนะครับ เพราะว่าเขาหู้แล้วซุมื้อนี้ตะกี้แม่นอยู่ครับปิดหูปิดตาประชาชนซุมื้อนี้โลกโซเชียลมัน ไปถึงไหนแล้ว เขารู้ไผซัวไผบ่ซัวไผดีบ่ดีครับ พวกคุณร่วมมือกับฮุนเซนโค่นเพื่อไทยก็ยังบ่แล้วยังมาจับท่านเข้าคุกแล้วยังมาซ้ำเติมมาปล้นเอาเงินอีก 17,000 ล้านทั้งๆที่ปล้นไปแล้ว 46,000 ล้าน คุณสิเอาไหนก็ได้ก็ดีแท้คุณสิเอาจังไหนกับท่านก็ได้ก็ดีแท้ ท่านนายกทักษิณคือ นายกในดวงใจของมหาชนทั่วไปแล้วพวกคุณมาทำลายคิดว่าทำลายได้เอาเลยครับ หมู่ผมคนเสื้อแดงสิออกไปเลือกตั้งให้มันถล่มทลายให้มันแลนด์สไลด์ครับบ่เชื่อลองเบิ่งครับเอาเลยครับเห็นได้ครับ